สวัสดีครับ เอ้าคือมิด เป็นไปได้ไง สวัสดีครับ อืม สาธารณะปะ คันตั้งค่า ฮ้อนขนาด อู้ย เสียบออกเสียบออกฮ้อน ตาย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  สวัสดีครับ โอ้ย ฮ้อนครับ ฮ้อน ฮ้อนอีหลีครับพี่น้องครับ เหี้ยแตก โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีด้วยครับ อุทัยธานีเราร้อนจริงๆนะฮะ กลับบ้านครับมื้อนี้ นี่อยู่ในห้องครับ เอ้ย มันก็ฮ้อนก็หยัง อากาศก็ร้อน อากาศก็ร้อน สวัสดีครับ ทักทายกันหน่อยนะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีด้วย บราวน์ สวัสดีครับผม สุพาน คุณสุพร วยุนี วายุนีเนาะ เอ้ย ว่าไป ว่าถือ บ่ถือกะ ว่าเอา สวัสดีครับ สุขสุขคนนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ หรือว่า ทักทายกันก็ได้ครับ มีหยังพูดคุยกัน อะตอมไม่ได้อยู่ครับ ตอมอยู่อุดรครับ ส่วนอาอามอยู่อุทัย สวัสดีด้วยครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีแม่น้ำเด้อนะฮะ การสาวเรายั่วนะครับ สวัสดีรถบัสด้วยนะฮะสวัสดีทักทายกันนะฮะตอนนี้ เราอยู่กันที่บ้านนะฮะนี่คือห้องนอนห้อง อ่า ห้องเก็บตัวผมนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะประจำนะฮะตอนนี้ก็มอบให้น้องชายนะฮะเป็นคนเฝ้าดูแลแทน นะฮะผมก็บ่ค่อยได้ อ่า มาบ้านนะครับส่วนหลายก็สิเป็นน้องชายนะฮะอยู่นี่แทน ในก็ไม่มีอะไรหกครับ บ้านนักร้องก็สิมีหนึ่งรางวัลสองก็คือลำโพง อันนี้รางวัลอันนี้ลำโพงครับผม ฮ้อนอุ้ย ไทยฮ้อนครับ ฮ้อนชนิดว่าโอ้มันฮ้อนจนแสบตานะฮ้อนจนแสบตาแบบ เปิดพัดลมนี่ว่ามันอัน ว่ามันไอฮ้อนว่ามันไออบฮ้อนวื้อๆครับ แอร์บ่มีครับแอร์ถอดออกไปแล้วฮะ แบ่งปันให้ห้องอื่นนะฮะดูผมถอดแอร์ออกนะฮะ แอร์บ่มีเลยครับ มีแต่ห้อย แอร์หาย แอร์ไปใส่ มีแต่ห้อยครับ ไม่มีฮะตอนนี้ไม่มีแอร์แล้วนะฮะ ก็จะมีแฟนอยู่ พัดลมนะฮะ อันนี้จะมีลำโพงครับ ลำโพงอยู่เครื่องเสียงครบนะฮะ เอ้ย ครับ สวัสดีครับผม คุณกิตติศักดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าโบด้วยร้อนไหมโอ้ฮ้อนคักครับผมสิบอกให้ ฮ้อนชนิดว่ามื้อแลงผมสิออกไปนอนหน้าบ้านนะฮะ คิดถึงพี่บิ๊กไบค์ขอบคุณครับผม เฮ้ยอิหยังขึ้นมามัน มันขึ้นได้ไงวะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อะไรเอ่ย สวัสดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ นี่ผมกับเล่นคือกันครับ สวัสดีครับผม มีแฟนหลายแท้นะฮะ มีแฟนอยู่สอง สองตัวนะฮะ สวัสดีครับอามีวิธีป้องกันหรือดูแลตัวเองอย่างไรจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นหนึ่งแนวทางให้กับศิลปินหลายๆคน นะครับสำหรับผมเองนะฮะก็ตอนนี้มันมาถึงจุดที่ อ่าศิลปินหรือว่าดาราทุกคนนะฮะก็ประสบปัญหาเรื่องอ่าไวรัสนะฮะ โควิดสองเอ้ยโควิดสิบเก้านะครับก็ถือว่า อ่าไม่ได้ไกลครับเมื่อก่อนเราได้คิดว่าไวรัสนะฮะมันอยู่ไกล ไกลตัวของเฮาเองนะฮะเฮาสิบ่มีโอกาสเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปต่างประเทศหรือบ่ได้ขึ้นเครื่องบิน ที่จริงแล้วไวรัสนะฮะอยู่รอบตัวเราเราก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าใครที่มีอ่า โรค ติดเชื้อไวรัสแน่นะฮะเพราะว่าไวรัสเนี่ยกว่าจะมีอาการแสดงอาการได้ก็หลายวันนะฮะถือว่าอยู่หลายมือเลยทีเดียวนะฮะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราก็ ต้องป้องกันก่อนอื่นเลยตัวเราหนึ่งก็คือสุขภาพครับ ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงบางครั้งเราอาจจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงบางคนก็ไม่ โรคไวรัสนี่ก็บ่สามารถที่ติดต่อได้เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนมีภูมิต้านทานที่แตกต่างกันนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะในที่สุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนมากมายนะครับอันนี้ก็หลีกเลี่ยงนิดนึงแล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับ สัมผัสนะฮะนี่ท่านี้คือว่าหนึ่งคนที่มีการสัมผัสกันเขาอาจจะเดินผ่านเดินชนเดินไปโดนคนนั้นคนนี้หรือว่า เฮาอยู่ในสภาวะที่มีการทำงานที่มีคนอื่นหลายๆหนึ่งคือป้องกัน แล้วก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับปิดปากให้ มิดชิดนะครับรวมไปถึงที่สำคัญครับเจลฮะถ้าราคาไม่คิดว่ามันจะ เสียดายเงินครับอย่างน้อยเขาก็ต้องซื้อมาดีนะครับซื้อมาพกติดตัวไว้ก็ดีนะครับเจลก็คือเจลล้างมือนั่นเองนะครับก็อยากจะ ให้ทุกคนนะครับหรือว่าศิลปินทุกคนผมจะบอกว่า มันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับผมถึงถึงจะมีการ ใส่ถุงมือ จับมือกับแฟนคลับ ที่สำคัญคือการใส่ถุงมือจับแฟนคลับก็คือถ้าเราไปจับคนที่ติดเชื้อแล้วไปจับคนอื่นต่อไปจับคนอื่นจับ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 สรุปแล้วหน้าเวทีตรงนั้นคือติดเชื้อไวรัสโคโรนาหมดทุกทุกคน ทีนี้ที่สำคัญก็คือว่า สำหรับแฟนคลับที่จะจับมือหนึ่งเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเรื่องของการมีเจลไม่ว่าเราจะป้องกันศิลปินคนที่เรารักด้วย นะฮะแล้วก็ป้องกันแฟนคลับนะที่เฮาฮักนำนะครับตัวนี้ก็ฝากด้วยศิลปินทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับที่สำคัญคนที่มีคอนเสิร์ตเยอะๆแล้วเจอผู้คนมากมาย safety ตัวเองนำนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะฮะ ตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งอ่าอย่าเพิ่งตกใจอะไรหลายๆอย่างนะครับเพียงแต่คือในส่วนของอ่าต้องรอการ confirm อีกอีก หลายๆด้านด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นไวรัสนะฮะโคโรนาด้วยนะครับ ใจบ้านของข่อยจะได้เจอพี่อาร์มขอบคุณครับได้เจอแน่นอนครับตอนนี้ผมอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะเบิ่งกางเกงผมบ่ พร้อมที่สินอนเลยนะครับ เก่งขาเหี้ยนนะครับ สวัสดีครับย่านติบัตินี่ร้อนโอ้ยบ่บ่ครับบ่ย่านบ่ย่านครับ อ่าผม คือถ้า มันขึ้นอยู่กับการป้องกันในเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นหรือว่าเราได้รับเชื้อไวรัสนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตัวหนึ่งก็คือกักเก็บตัวเองเนี่ยให้ห่างไกลจากครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องใครที่สนิทอยู่ในบ้านนั่นนะครับ ก็ต้องขังตัวเองไว้นะฮะอย่างถ้าธัญญานะฮะขังธัญญาไว้ก็ได้ขังไว้ในห้องแล้วก็เจาะ ประตูกลมๆเหมือนไอ เราก็เอาเวลาต้มข้าวหรือว่าอาหารกันยัดเขาในซองนั่นแล้วธัญญาก็มาหยิบเอา นะครับผมว่าจะประมาณนั้นห้ามออกมาข้างนอก สิบสี่วันนะครับดูอาการปฏิบัติตามนี้ก็ได้ครับให้ช่างมาทำประตูใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณน็อตด้วยนะครับพี่ทำอะไรอยู่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็คือเดินทางมาที่บ้านนะครับเพื่อจะมา เยี่ยมเยียน เยี่ยมเยือนพ่อกับแม่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ ช่วงนี้แม่โคตรร้อนอ่ะแมนครับฮ้อนฮ้อนครับผมบอกซื้อไข่หำผมนี่ว่าซื้อ สุกครับผมนะครับปอกเปียกกินได้เลยนะครับบายเขาจำแก้วพร้อมนะมันร้อนจริงๆนะฮะ ร้อนจนอยู่ไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีจ้า แชร์ให้แล้วขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับผมบอกให้พี่ยาครับ อันนี้ก็นะฮะ ดูเป็นห่วงครับด้วยความเป็นห่วงนะฮะด้วยนะครับผม เป็นไรนะครับแต่ คือผมจะบอกว่าหนึ่งคือโชคดีนิดนึงในประเทศไทยหรือว่ารอบๆอ่าประเทศที่อ่ามีอุณหภูมิที่บริซื้อวัดสี่สิบองศาขึ้นนี่ผมบอกซื้อบ่ยั่งนะครับแต่ที่สำคัญคือคนทุกคนบ่มีผู้ใดย่างตากแดดแน่นอนนะครับเรากลัวไวรัสฉะนั้นการติดเชื้อทางอากาศนี่ถือว่าถ้าไม่ได้อยู่รวมกลุ่มกันจริงๆเนี่ยยากครับที่จะติดเชื้อไวรัสนะครับเพราะว่าหาลังคนไปตัดอ้อยแน่หาลังคนไปอันหันเฮ็ดปลูกอ้อยปลูกมันตัดมันอ่ะพวกนี้บ่มีความเสี่ยงครับพี่น้องครับเพราะว่าตากแดดเบิดมือดำเปียด นะครับบ่มีผู้ใดไปใกล้ตกแรงมาตอกเหลาสี่สิบดีกรีสองเป๊กไปเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะร่างกายปลอดเชื้อไวรัสครับพี่น้องครับเอาแอลกอฮอล์เข้าไป นะครับผมบ่ได้ตายย้อนไวรัสนะครับตายย้อนกินเหล้านี่แล้วมันหลายครับ กินหลายครับครับพี่น้อง <laughs> กินเหล้าขาวหลายโพดเนาะ อากาศร้อนครับไวรัสตายมืดแมนครับประเทศไทยถือว่า ถือว่าเข้าเดือนมีนาเนี่ยต้นต้นมีนาจะเข้าสู่เมษาเนี่ยเข้าฤดูร้อนเนี่ยผมยอมอีดีครับประเภทความร้อนนี่ร้อนคักร้อนเนี่ยนะครับผม ร้อนจนว่าหน่วยตาเนี่ยเสียบออกร้อนแล้วไป ตีตาขึ้นมาได้นะครับร้อนวืดๆรถนะครับ นี่ผมนอนอยู่ในห้องห้องอบเพราะว่าแอร์ถอดออกไปครับช่วงนี้ อากาศร้อนครับอากาศร้อนอู้ลพบุรีสี่สิบองศาแม่นครับสี่สิบองศานะครับอ่าอากาศร้อนนี่ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งครับผม คันผู้ใดอยากปลอดเชื้อก็ไปหารับจ้างตัดอ้อยเด้อพากันไปตัดอ้อย อ่าอึ่งอุดรแม่นละหำเกษตรมันแข็งแรงแม่นครับแข็งแรงครับไอ้เพราะว่าหนึ่งคืออากาศร้อนนี่บ่สามารถทำลายได้นะครับกลับฮอดยามแลงมาใส่เหล้าขาวไปอีกนี่คือภูมิคุ้มกันดีเนาะสำหรับคนที่อยู่ทางไร่ทางนาของเฮานะครับอันนี้ก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องสุผู้สุคนนั่นล่ะเนาะเอาเนาะ กินเบียร์ได้บ่ได้ครับบ่ได้ครับดีกรีบ่ถึงครับกินเบิดไปลังพุ่นเลยจังสิเซานะครับแต่ว่า สามสี่ ขวดก็ฮากแล้วเด้อพี่น้องเด้อฮากไหลฮากลังแล้วครับ ครับผมฮ้อนคักครับจ้าแหลมฉบังโอ้ยเขากะกับพ่อ พ่อตายครับแม่นแล้วครับพี่น้องครับนะครับห้องนี้เพราะว่าหม่องใด ทั่วประเทศของเฮาฮ้อนนะครับ ก็ให้ดูแลสุขภาพร่างกายนำกันแล้วกันเด้อตกยามแลงมาก็อบอ้าวยามมื้อเช้าก็ฮ้อนหลายอาบน้ำเข้าไปก็คิงบ่ดีบ่ สมสำบงสำบายมันก็เป็นไปได้เพราะว่าร่างกายปรับอุณหภูมิปรับสภาพบ่ทันอันนี้ก็สำคัญครับพี่น้องครับดูแลสุขภาพคันสีว่าสิสีไข้ๆจักหน่อยอ่ากินยารัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเว้าคือหมอลำเว้าไปเว้ามาก็ได้ ไปตากแดดขา นี่ก็ มันสีดำเลยครับผมระวังให้ดีเด้อดำเด้อ จะเป็นมะเร็งผิวหนังครับได้ก็ใส่เสื้อแขนยาวไปนำกันแล้วกันเนาะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกินข้าวกินน้ำกินปลากินหยังละบ่ทั้งผุดเนาะเขาลงเขาแรงไปจังใดเนาะได้หยังกินแรงเนาะทั้งผุดเนาะ อ่าส่งข่าวมาบอกหน่อยเด้อพี่น้องปองปายแฟนคลับแฟนเพลงของเฮา เนาะเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไปนำสี่สิบมาบัดไปนำสี่สิบมาบัดมาดเออนะครับผมรับไปสี่สิบนะครับผม อ่านำสี่สิบมา ขวดใหญ่ก็ได้แปดสิบพอดี กลับไปบ้าน อีกสี่สิบพอดีครับพี่น้องครับ ให้เมียอีกหกสิบเบิดพอดีมือหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับเท่านั้น นะครับ จานไวรัสหลายว่าสิไปยืนตากแดดอู้ จะได้ก็ยามมื้อเช้าเด้อครับผมแนะนำว่าแดดร้อนๆย่างกายแดดก่อนนะครับเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสในร่างกายของเรา นะครับ สองขวดน้อยมันหนีแล้วไวรัสนะครับ <laughs> สองขวดน้อยยังได้นะฮะ สวัสดีจ้า กินแล้วจ้า รอวันเธอกลับมา สวัสดีด้วย แฮปปี้ อ่า อ่านบ่ออก อ่านเท่านั้นแล้วเนาะ จวดครับกะฮักคือเก่าครับอ้าย อ่า ฮักคักฮักแน่ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเด้อ สิยอมเจ็บปวดรวดร้าว สิยอมให้เขาได้เจ้าเคียงคู่ อ้ายก็ฮู้โตดีว่าอ้ายบ่มีปัญญา ยอมรับว่าอ้ายมันจน อ้ายก็เป็นคนคือน้องนั่นล่ะ ถึงสิเบิดปัญญาแต่อ้ายก็ฮักคือเก่า โอเคครับ วันนี้ผมมาทักทายทุกคนแค่นี้ก่อนเนาะนะเก็บความรู้ดีๆ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ผมก็สิพักผ่อนละเด้อครับใจสำหรับมื้อนี้ ราตรีพี่น้องราตรีสวัสดิ์นะครับอยากให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองด้วยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับกินร้อนช้อนกลางสำคัญครับใส่แมสไปแมสก็ทำให้เพียงพอกับหลีกเลี่ยงครับผมการเจอคนส่วนมากครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่สำคัญล้างมือนำเนาะครับเนาะดูแลสุขภาพร่างกายนำกันแล้วกันเป็นกำลังใจให้ครับผม ได้ เออฝากติดตามน้องกันแล้วกันครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับผมกับ สิพิการออนแอร์นะครับรายการกิ๊กดูนะครับสงครามเงินล้านกับฝากเป็นกำลังแห่งใจให้นำกันแล้วกันเด้อนะครับรายการกิ๊กดูนะครับทางช่อง พี พี ที วี นะครับสามสิบหกนะครับผมติดตามบิ๊กไบไซลัมที่รายการกิ๊กดูนะครับยี่สิบสี่มีนาคมเด้อบ๊ายบาย ว่างยังไงล่ะบัดนี้